วันนี้ผมแอบนำ amateur มือดีอีกท่านหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าคนนี้เจ๋งจริงครับโปรบัก
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มาครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มีปัญหาอะไรให้ทางเราช่วยครับในช่วงของ Quick Fix ครับ
ก็เวลาออกรอบเพื่อนกินกินบ่อยครับอืม
อ้าว อันนี้ผมจะช่วยเรื่องไหนดีคือต้องให้เพื่อนกินซ้ำหรือว่าไปกินเพื่อนกลับดีครับตรงนี้
ก็อยากจะมา
เปลี่ยนกวนเลยดีไหม
โดนทุบตลอดก็อยากจะมาแก้ปัญหาหลักๆก็คือ ตีสั้น
ครับ
ออกโด่ง
อืม
แล้วก็ไม่ตรง
ครับ
ตีสั้น ออกโด่ง
ลูกโด่ง
ไม่ตรง อันนี้แอบครบเหมือนกันนะครับ
ครับ
อันนี้แอบครบนะปะปักนะ
ครับใช่ครับ
อันนี้เรื่องยากแล้วปะปัก
อ่า
คิดว่าเกินมือไหมปะปักสำหรับกับเรา
คิดว่าดีขึ้นทำให้ดีขึ้นได้แน่นอน
ช่วงนี้ อ่ะ
อ่า
ไปลองกันดูเลยว่าปะปักมีเทคนิคอะไร สอนคุณน็อตครับ
ครับทดลองตีให้ดูก่อนสัก5ลูกนะครับเดี๋ยวจะ record สวิงแล้วก็ดู
ได้ได้ครับผม
Data เก็บไว้ก่อน
โอเค
แล้วเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันว่าต้องแก้ยังไงครับ
ได้ครับผมเดี๋ยวลองดูนะครับ
ให้คัดเล็กน้อย สี่ อ่า สม่ำเสมอก็สวิงเรียกได้ว่าจากดูคร่าวๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้ก็คือ เกิดจากที่เป็นคนที่ลงไม้ชันแล้วก็หน้าไม้เปิดนะครับ
อืม
ซึ่งจริงๆอาการลงไม้ชันหรือตีคร่อมเนี่ยมันกับหน้าไม้เปิดเนี่ยมันจะมาคู่กันอยู่แล้ว
อืม
เดี๋ยวถ้าลากเส้นให้ดูเนี่ยในนี้ฟึบ
ไม้ชัน
ซึ่งเส้นจริงๆแล้วเราควรจะอยู่ แนวในการ downswing เนี่ยควรจะอยู่ตามแนวนี้ ครับพอ backswing ขึ้นไปฟึบ ลงมาเนี่ยโอ้โหไม้ลงมาเนี่ย เรียกได้ว่าใช่ไม้เนี่ยลงมาหน้าหัวไหล่เลย
ชัน
ซึ่งจริงๆแล้วอยากให้แนว
อืม
downswing เนี่ยจะให้ไม้เนี่ยลงมาใต้หัวไหล่นิดนึง
อ๋อ
ครับไม่ให้ลงมาใต้หัวไหล่รวมถึงต้องเดี๋ยวจะต้องแก้หน้าไม้ด้วยครับ
อืมฮึ
ทีนี้อธิบายก่อนว่าที่คนที่ลงไม้ชันเนี่ยทำไมหน้าไม้ถึงมักจะหน้าไม้เปิดเพราะว่าลงชันตีค่อมเนี่ยเป็นการส่งไม้ไปทางซ้าย
อ
แนวไม้มันืจะถูกเหวี่ยงไปทางซ้ายซึ่งการที่จะตีให้เข้าเป้าได้เนี่ยมีวิธีเดียวคือเปิดหน้าไม้เข้าไป
ม อ่า
ก็เลยมาคู่กันเลยเป็นปัญหาของคุณน็อตเนี่ยที่ว่าทำไมถึงตีแล้วลูกโด่งไม่ได้ระยะเพราะว่าพอเราลงชันเนี่ยแล้วเราเปิดหน้าไม้เนี่ยลูกมันก็เลยลอยขึ้นไปด้านบนแทน
อืม อ๋อใช่ใช่ผมลง
ทีนี้ในสำหรับวิธีแก้นะครับอันนี้ก็คือจะให้เดี๋ยวให้ back swing เนี่ยจะให้ขึ้นสั้นลงนิดนึงให้ขึ้นแค่3/4พอนะครับ เดี๋ยว back swing ขึ้นไปค้างไว้ก่อน ขึ้นสัก3/4ครับ three quarter บิดไหล่มานิดนึงทีนี้ตอนลงจากของเดิมเนี่ยที่ลงมาหน้าหัวไหล่คือลงแล้วค่อมมาด้านหน้าอย่างเงี้ยอยากให้รู้สึกว่าให้
อืม
drop แนวแขนแนวไม้นะครับให้ไม้ลงมาจากด้านใน
อืมฮึ
รวมถึงปิดหน้าไม้กว่าเดิมด้วย
อ๋อ
แล้วก็ตอนที่ impact นะครับให้ ส่ง ออกไปด้านหน้าอย่างนี้พร้อมกับให้หน้าไม้เนี่ยไม่งัดขึ้น
อือฮึ อ๋อ
ปิดหน้าไม้ลงนิดนึงเพื่อให้
นี่
หน้าไม้กับแนวไม้เนี่ยเข้ามา square มากขึ้น
โอเค
เดี๋ยวลองสวิงลมดูก่อน
ลองดูนะครับ
ลงไม้จากด้านในพร้อมกับปิดหน้าไม้ลงรวมถึงตอนส่งให้รู้สึกหน้าไม้เนี่ยปิดได้เลย
ปิดอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ feeling ว่าปิดได้เลยครับโฟกัสกับ movement ของสวิงนะครับทำให้ถูกก่อนส่วนเรื่องระยะหรือทิศทางเนี่ยยังไม่ต้องซีเรียสมาก
อ๋อ โอเคเดี๋ยวนะครับ
โอเคทำ movement ให้เยอะนะครับลงจากด้านในแล้วก็ปิดหน้าไม้ให้ได้ โอเค โอเคครับเดี๋ยวดีขึ้นนะครับเนี่ยเมื่อกี้มีลูกที่แบบเข้าบอลค่อนข้างโอเคแล้วแนว
อืม
club path เนี่ยไม่ค่อยค่อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง
โอเคครับ
ครับก็หลังจากที่ปรับมาเมื่อกี้นะครับ
ครับ
ก็มีลูกที่ ทำ movement ได้ดีอันนี้เดี๋ยวก็ มาดูกันอันนี้จะเป็นวงเดิมนะครับด้านซ้ายนี้จะเป็นวงเดิม
อืม
ซึ่งเวลาที่ downswing ลงมาเนี่ย ไม้จะค่อนข้างชันมาด้านหน้าเลยทีเดียว
อืมฮึ
ส่วนใน ลูกนี้นะครับอันนี้ก็คือปรับ L แล้ว <laughs> ยังขึ้น over swing อยู่แต่ว่า
โอเวอร์
เนี่ยแนวไม้เนี่ยลงมาดีขึ้น
อืมอ่า
แต่ทีนี้การที่จะแก้ให้มันหายเนี่ยก็คือจะต้องอย่างที่บอกคือด้านเราต้อง หน้าไม้เนี่ยเราต้องไม่เปิดด้วยตอนที่ downswing ซึ่งหน้าไม้เนี่ยตอนนี้ยังเปิดอยู่
อืมฮึ
ก็เลยทำให้ว่าเหมือนปรับแนวได้และมีแนวสวิงที่ดีขึ้นทีนี้ถ้าอยากให้ตีได้ดีเลยเนี่ยก็คือปรับแนวสวิงให้ได้แบบนี้แล้วก็ปิดหน้าไม้กลับมาให้ได้นะครับ
อืมฮึ
โอเค
โปรปาครับ
ครับ
คุณน็อตเป็นไงครับ recap ให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก็จะมีตอนแรกนะครับก็จะมีสวิงที่เรียกว่าค่อมลงมาค่อนข้างเยอะบวกกับหน้าไม้เปิดทีนี้การแก้เนี่ยคือจะให้เหมือน drop ไม้มาจากด้านในแล้วก็ให้มีการ พลิกหน้าไม้กลับมาให้ square มากขึ้นเพื่อที่จะได้ลูกจะได้มีระยะมากขึ้นเพราะว่าหน้าไม้ไม่เปิดช้อนลูกนั่นเองแล้วก็จะตีตรงขึ้นด้วยนะครับ
คุณน็อตครับวันนี้เป็นไงครับ quick fix ของเรา
ก็โอ้ถือว่า
ถูกใจ
เร็วทันใจครับคือสามารถแก้ได้แต่ก็ต้องทั้งนี้ทั้งต้องใช้เวลาในการปรับที่โปรสอนนำไปปรับใช้
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าเหมือน
อืม
ที่คุณน็อตสวิงเนี่ยเมื่อกี้คือลงมาจาก in plane ลงมาจากด้านในเนี่ยได้และดีขึ้นแต่ว่าจุดที่ยังทำยากอยู่จะเป็นการกลับหน้าไม้กลับมาให้ square ซึ่งจุดนี้ต้องเรียกได้ว่าต้องใช้เวลาใช้เวลาในการฝึกซ้อมให้ทำได้ถึงจะสามารถนำไปใช้จริงได้นะครับ
จริงๆนะคือต้องบอกเลยว่าช่วง Quick Fix นะครับคือเราเห็นปัญหาจริงเราแก้จริงแต่สุดท้ายคือ พอเห็นปัญหาแล้วถ้าไม่ฝึกซ้อมสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็จะไม่ชำนาญขึ้นแล้วเราก็จะไม่เก่งขึ้นนะครับผมยังไงนะครับใครที่อยากปรับวงนะครับในช่วง Quick Fix นะครับยังไงติดต่อมาทางด้านล่างนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณโปรปาร์คแล้วก็ขอบคุณ Golf Peaks มากครับ
ครับได้เลยครับผม